เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นายวินิจ ศิริโยธา ตัวแทนจากห้อง E เลขที่ 14 มีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องหน้าที่ พวกเราแต่ละคนเปรียบเหมือนแขนงไม้ที่มัดรวมตัวกันอยู่ ซึ่งยากแก่การหักทำลาย แต่หากแขนงไม้เหล่านี้ถูกจับแยกกันแล้วไซร้ นั่นกำลังไร้ความแข็งแรง ข่าวประจำวันในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันนี้ก็คือ ข่าวสารการปล้นจี้ ฆ่าข่มขืน และอื่นๆ ซึ่งทำให้พวกเราหวาดกลัว และหวาดหวั่นต่อสวัสดิภาพความปลอดภัยของเรา รวมทั้งปัญหาปากท้อง เศรษฐกิจที่ตกต่ำโหมกระหน่ำซ้ำเติมประชาชนอยู่อย่างหนัก ปัญหาเหล่านี้ใครควรจะเป็นผู้แก้ไข รัฐบาลหรือทหาร ตำรวจ หรือพวกเราทุกคน คำตอบก็คือ พวกเราทุกคนจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไข ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาปฏิบัติงานตามหน้าที่ด้วยความสำนึกชอบ จนสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ช่วยกันประหยัดอดออม อีกทั้งช่วยกันอบรมลูกหลานของเราให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ถือความสัตย์ เพื่อสร้างพื้นฐานทางจิตใจที่ดีให้แก่ทรัพยากรสังคมในชาติของเรา พวกเราจะต้องทุ่มเทพลังกายพลังใจเต็มที่ดำเนินงานเหล่านี้ให้สำเร็จ หากไม่สำเร็จ ก็เปรียบกับการที่เราใช้มือของเราต่างภาชนะวักน้ำขึ้นมาดื่มกิน น้ำจะไหลเล็ดลอดตามร่องมือของเราไปหมดสิ้น จะหลงเหลือเพียงร่องรอยความเปียกชื้นเท่านั้น และเมื่อนั้นจะเป็นความเจ็บปวดอย่างยิ่งยวด ในการที่ไม่สามารถทำสิ่งนั้นๆ ได้สำเร็จ ประเทศชาติของเราจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคง มีชื่อเสียงขจรกระจายต่อไปหรือไม่ หรือล่มสลายอยู่ที่เราทุกคน โปรดอย่าถามรัฐบาลจะให้อะไรแก่เรา แต่เราจงถามตัวเองว่าเราจะให้อะไรแก่ชาติบ้านเมืองของเราบ้าง ขอบคุณครับ